สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่องตาอุดยูไนเต็ดนะครับ เราจะมาทำรายการฟุตบอลซ่าท้าประลองนะครับลง YouTube ทางช่องตาอุดยูไนเต็ด แล้วเราจะไปท้าน้องๆที่โรงเรียนนะครับว่าใครจะแม่น อันดับแรกเราจะเอาอะไรกันก่อนดีครับเป็นเตะชนคานเป็นจุดโทษหรือความแม่นครับยิงประตูเล็กอะไรเงี้ย นี่ ไป โอ้โห ถ้าใครได้แชมป์แต่โรงเรียนนะครับเราจะมีค่าน้ำมันค่ารถและมีถ้วยรางวัลมีเสื้อสโมสรให้ แล้วเราจะมาชิงกัน ว่าใครจะเป็นใหญ่ในอำเภอขุขันธ์นะครับ ที่สนามอบต.ตะอุดเนี่ยครับ ได้แชมป์จะได้ถ้วยใบใหญ่ไปนะครับ เราจะมี ค่าเดินทางค่าน้ำมันค่าอะไรให้ทุกอย่างนะครับ ในวันที่แข่งนะครับ เนี่ยแล้วก็โปรดติดตามได้นะครับที่ช่องตะอุดยูไนเต็ดนะครับ รับรองเราจะไปท้าคุณถึงที่ ช่วยติดตามด้วยนะครับช่องตะอุดยูไนเต็ดนะครับผมขอบคุณครับ